พ่อไปก่อนก็ได้ครับเราให้ลูกตามทีหลัง
อ๋อมันใกล้กัน โอเคไปแล้ว มาเลย เด้อ ลูกสาวอยู่ไหนเนี่ย ลูกสาว ยูฮู โอ้โห โอ้โหแจ๋วเลย เป็นไง
พ่อไปเล่นคลื่นกัน
ไปเดี๋ยวรอน้องก่อนน้องมาไหนเนี่ย
อันสีเหลืองเหมือนกันแหละ
มาแล้ว ไอ้อ้วนมาแล้วพี่ๆตามมาป่ะลูก
ไม่ได้ตามมา
แล้วใครมาล่ะ ใครมา ใครมาดูสิ พี่ อาแหม่ม มาครบกันทุกคนแล้ว อยู่นี่
ลูกจะต่อหรือว่าลูกจะไปเวฟเลย
เอาหมวกไปคืนก่อน
แล้วก็ขอชูชีพไปวางตรงไหนก็ได้
มาลูกมา
เอาหมวกลอยน้ำไปช่วยจ้า
โอ้ยลมมาแล้ว